ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆต้อนรับปี หกเก้า แม่บอกว่าจัดเต็มให้เลยค่ะมื้อนี้ ใครคิดถึงก๋วยเตี๋ยวบ้านๆของบ้านเรามารวมกันตรงนี้ได้เลยดั้งเดิมของแม่ครัวใหญ่น้ำซุปต้องต้มเตาถ่านเท่านั้น
สูตร
เปล่าค่ะจริงๆนางแค่ประหยัดแก๊ส finish look ของแม่ครัวมาด้วยชุดแดงและปากแดงแบบนี้ก็สู้ไม่ไหว
เจอ
ในส่วนงานกระเทียมเจียวกากหมูบอกเลยค่ะว่างานละเอียด ดูก็รู้ว่าเป็นการทำเตรียมไว้ล่วงหน้า
ทำมากี่อาทิตย์แล้ว
หนึ่งอาทิตย์รอลูกสาว
อันนี้
กากหมูกับกระเทียมเจียวต้องกรอบๆแบบนี้เลยถูกใจฝ้ายที่สุดแต่ใดๆคือเกือบมาถ่ายคลิปไม่ทันแม่ทำไวมากคำว่าคนเดียวเอาอยู่ยกให้เลยจ้ะระหว่างรอต้มน้ำซุปแพรแพรมาช่วยแม่รดน้ำผักชีหน่อยได้ไหมได้แต่แม่ต้องเป็นคนถ่ายคลิปให้นะแล้วภาพก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะกลับบ้านอีกรอบผักชีก็น่าจะโตแล้ว
จะเอาไปล้างปากไม่ยอมไปดูปากดิ
ส่วนเจริวก็เล่นอยู่กับหลานอย่างนั้นงานน้ำซุปยังไม่จบแม่ก็แวะมาปรุงเรื่อยๆตอนแรกแม่ครัวจะไม่ใส่ฟักค่ะแต่ทนเสียงเรียกร้องของลูกสาวไม่ไหวก๋วยเตี๋ยวบ้านนี้อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูสับแม่ครัวขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อแบบจุยๆไอ้ผ้าแพรก็ยังคงเดินวนไปวนมาแบบไม่ได้อาบน้ำ
อย่ามาถ่ายลี่เยอะ ลี่มีสอบ
นี่คืออาการของคนดังแล้วอยากแยกวง ส่วนหน้าที่สำคัญขนาดนี้มันเป็นของใครไม่ได้จริงๆยกเว้นฝ้าย
ไม่ได้กินหรอกวันเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเข้ามาได้เลยช่วงนี้หน้าหนาวแล้วคือผักหายากมากฝ้ายก็เลยมาเก็บตำลึงเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตำลึงคือที่สุดของที่สุดแล้วเจ๊สองคนนี้ก็ได้เลิกไปอาบน้ำสักทีแต่งหน้าเหมือนจะไปออกงานอีเวนต์แต่จริงๆนั่งกินเตี๋ยวอยู่บ้านเราเลยบอกไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ
ไม่สวยคิวยังยาวขนาดนี้ ถ้าสวยอะไปถึงหน้าหมู่บ้าน คนรอกระทืบอะถึงหน้าหมู่บ้านแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ไม่เกินจริง งานน้ำซุปวันนี้อลังการวังเวอร์สุดซี่โครงหมูกระดูกหมูข้อหมูแม่โถมลงไปจ้ะในส่วนของผักก็จะมีแค่ถั่วงอกกับผักบุ้งจีนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ผักหายากจริงค่ะคลิปนี้ยาวๆสี่นาทีเพื่อทุกคนโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเปิดด้วยเจริวคนดีคนเดิมเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เครื่องแน่นเวอร์ชามไก่ต้มขนาด big size เกือบคนไม่ได้เพราะแน่นจริงว่าไม่ได้นะนางทำน่ากินอยู่เป็นการชิมที่เราก็รู้คำตอบอยู่ละ
โห มันได้เลยอะ
ส่วนชามนี้ของแม่ตอบโจทย์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากไอ้ผ้าแพ้ถ่ายคลิปแบบดูยุ่งๆแต่สองชามนี้เกิดขึ้นอย่างไวเอาละถึงคิวฝ้ายละวันนี้ก็ลวกปิดท้ายไปเลยก็เหมือนเดิมค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งกับเกาเหลาต้มยำแบบใจมันรักเส้นน้อยผักเยอะหมูสับใส่แบบไลๆเป็นพิธีกินน้อยหรอเก็บพื้นที่ไว้ให้กากหมูจากกินนงกินน้อยอะไรตลกมากฝ้ายว่าการทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันก็เหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครจะ
กะ อ๋อ
create หน้าตามาเป็นแบบไหนถ้าถามว่าของใครที่ทำออกมาแล้วน่ากินที่สุดของฝ้ายเองก๋วยเตี๋ยวแห้งผักฉ่ำๆรสชาติหวานๆเผ็ดนิดๆเสร็จแล้วมาต่อด้วยเกาเหลาต้มยำสูตรเดิมเครื่องปรุงอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วน้ำซุปใส่แบบขลุกขลิกก็พอมันจะได้แซ่บๆจะบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างรีบเลยค่ะเพราะมีธุระต้องไปทำต่อก็เลยไม่ทันได้ทำน้ำซุปแบบ
โต๊ะ
original ไปกินด้วยเพราะปกติต้องมีอีกหนึ่งแล้วของฝ้ายก็เสร็จแล้วสองชามไก่ต้ม
หนึ่ง
big
เริ่ม ต้มยำหนึ่งแห้งหนึ่ง step เดิม อืม อร่อยมาก กากหมู